ผมเนาะสวัสดี เอฟซี
คือหลวงคือหลวงปู่เสริมแล้ว
ทุกทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาให้ม่วนชื่น
เบิ่งหลวงปู่เสริมเพชรรถ
วันนี้
อันนี้ยังไม่ทันเรียบร้อยเลยเนี่ยเพราะว่า
รัง ออกครับผมเนาะ เก้าหาหาเก้าครับผมเนาะเข้าตรงๆเข้าเต็มๆสำหรับแนวทาง
แต่ว่านี่นะ
ปู ฤาษีหน่อยนาเหนือ เด้อพี่น้องเด้อ อ่าทายานี้มีที่ที่ดีที่เดียว
อยู่
เนาะอ่าเข้าเต็มๆเนาะเอาวันนี้ วันที่หนึ่งมีนา
กันนะครับพี่ครับ เดี๋ยวจักหน่อยแล้วครับพี่ครับ
รอติดตามไปพร้อมๆกัน ด้วยพี่น้อง มาแบบ จู่โจมเลยงวดนี้ เป็นจังได
เอาตั้งแต่ตองวัดเลยครับ
อ่าเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอา
เพราะว่า
บ่รู้ว่าสิได้อีหยัง
ครับ
แต่ว่าให้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับ ครับผมเนาะ
เออ
รอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
เทพ เทพพันแดงเป็นผู้อุปถากอุปถัมภ์
อ่าสำหรับ งวดที่ผ่านมา
เออ
อืม
เนาะฤาษี
วันนี้ ยังมีผู้อันนั้นมาอีกเด้
เพิ่นให้ชุดนี้ครับผมเนาะ
ยังมีผู้หูทิพตาทิพอีก
อืม
บัดนี้จังน้อยนี่ จังน้อยนี่
นี่รอติดตามไปพร้อมๆกัน
จังน้อยนี่
ผม
เริ่มพิธีแล้วครับผม
อ่า
เออมือนี่ครับ มาขอบซื่อๆเด้อปู่เอ้ย มาขอบปู่มาไหวมา <coughs> มาบอกเก่าซื้อดอก บ่ท่านได้ขอได้นี่
อืม
เออบัด ก็ขอก็
อืม ว่า
อืม
บ่ท่านได้ครบมันล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี เออ ผลเห็นว่าไอ้ สองโตนั่นก็ ไล่ไปเรียบร้อยแล้วก็เงียบแล้วบาดนี้เพิ่น
อืม
นั่นเงียบจิ๊บเขียวว่า มาไม่เพิ่น ผู้ใดเข้าใกล้ผมบ่ได้เด้
อืม
อ่า มามาสมบัติสมมามาข้าละวะมาความพระควย หลวงปู่ก็มาแล้วล่ะผู้รักษาลูกน้องซอยก็ได้
อืม
ผู้นั้นแหละเป็นผู้มาแทนหลวงปู่เพิ่ง
อืม
แต่หลวงปู่โชติเพิ่นมรณภาพแล้วหลวงปู่น้อยอยู่ฝุ่นวังเกิงวังไส้ฝุ่นยังอยู่ คันมันหลวงปู่ผู้แทนปู่เพิ่งบ่มานี่ห่วย งวดที่มาเนี่ยบัก ครูสองพันหกก็จะมาจุดอยู่นี่แล้วรถอ่ะ ถ่ายมาจักเดือนแล้วนี่แต่ก่อนเขาพรรษาพุ่น <coughs> บ่มาเอาไปเขาจักเทื่อ องค์อุดมทรัพย์อยู่บนเด้ นี่องค์คุณ สาม สี่ สี่แปด
สามสี่แปด
เขียนบ่
เบิ้งอ่ะ เออเอาเอาเอาตัวนี้
เขียนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
อืมให้ต่อเขียน
เอาตัวนี้
อืม
อ้าวอ้าว
ว่านี่แม่นครับพี่ครับผม
รอรอแล้วกันพี่น้อง ยึดใจดึง มื้อนี้เป็นเบื้องต้นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีพิธีแต่งขอเพราะว่า
ครับ
มีแต่ มีแต่ คู่คารวะ
อ่า
อืม
สี่สลึงเป็นหนึ่งบาทสี่บาทเป็นหนึ่งตำลึง
อ่า
อันนี้ก็จะไปยอดตู้ ให้ค่าน้ำค่าไฟวัดได้ก็สร้าง
อืม
บัดทอนๆมาแล้วก็ไปหยอด
อันนี้คือต่องวดเบื้องต้น
เพื่อนที่ได้เอาไป เฮ็ดแสงสว่าง
ยังบ่ทันได้ทำพิธีเป็นจริงเป็นจังได้พี่น้องแต่ว่าคัน
บ่ อันนี้เพียงแต่ว่ามา
อ่า
มาขอบมาคุยมา
ครับผม
ว่างหันมัน
อืม
บ่เต็ม
อ่า
ก็คือคือเห็นเห็นกันละหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะออกจากจิตออกจากใจ
อืม
อันนี้ส่วนกลางเขาบ่ต้อง
มาเขียนเลยครับบัตรครับพี่ครับ
เบิ่งมันสิมีหน้ากับหลังหน้าคือเก้า
อืม
เจ็ดสี่หกหลังสามสี่สี่แปดสามสี่สี่แปดนี่นะเนี่ยตามเห็นเนี่ย
อืม
บัดนี้เลขออกวันหยัง
เลขออกวันศุกร์ว่าซั่น
เอาสุกอีกเหรอ
อืมเรียกแล้วเพิ่นคอมเมนต์มาบอกวันศุกร์ว่าซั่นว่า
ออกวันศุกร์
อืมวันที่หนึ่งตรงกับวันศุกร์ว่าซั่น
อ่าครับผมเอาเอาเอาไม่ฟังเอาอยู่นี่ซุ่มเป็น เอฟ ซี นี่เบิ่งอยู่ตัวเนี่ย
เบิ่งแล้ว
ว่า รออยู่แล้วอย่าเลย
ห่วย
รออยู่หลายดีเดี๋ยวนี้
บ่ได้ บ่ได้เป็นไสมาไสได้ทาอยู่ถ้าฟังอยู่
เออ
โอ้ยไม่เห็นแต่คนขี้ลุกเถอะ
เออหาฟังอยู่
เอาว่าเพื่อนผู้ใดว่าได้ตัวนี้เนี่ย
ว่าย
ว่าแล้ว
จังว่าไปเปิดเบิ่งแล้วโอ้ยมัน
เขาเจ้า กินข้าวกินน้ำก็บ่ได้ไปญาติเครือก
เออยันเครื่องเขาเจ้าก็อยู่เบิ่ง
ตาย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 
อ่า
อยู่แล้วอืม
อืมรออยู่รอรออยู่
เขาเจ้าแฮ่งว่าโอ้ยอย่าแบตเบิดเด้อพ่อไหวว่าซั่นว่าอืม
อืม สองชั่วโมงแล้วไล่สดอยู่ดิพี่น้อง
เออ
โอ้ย
สองชั่วโมงเต็มแล้ว
ลูกลูกสาวจนว่าให้เนาะ
หืม
อืม
ลูกสาวจนว่าให้
ที่
บ่อยากดังก็ดัง
อืม
อืม
บ่อยากดังก็สิได้ดังจนพ่อนี่ว่าซั่น
ครับวัน
อ่า
นั่งจะกด
ศุกร์ค่ะว่าซั่นว่าครับผมเอาวัน
วันศุกร์เนาะ
อืมอ้าว
ศุกร์ครับเรียบร้อยครับเพิ่นคอมเมนต์มาบอกแล้ว
อ่าวันศุกร์
อืม
เมื่อวานนี่วันศุกร์เนี่ยออก
อืมมื้อนี้ก็วันศุกร์นั่นล่ะอืม
อืม อืม
ศุกร์อีกเนาะ
ศุกร์อีก
อืม
โอ้ยศุกร์อีกสิบ่คักปานหยังบ่บัดนี้
อืม
โอ้
ศุกร์
อืม
เอาศุกร์ก็ศุกร์
อืมสุขสบาย
ธรรมดาว่าที่โกนหัวตั้งแต่วันพฤหัสพุ่น
อ่า
อืม
พุธบ่ให้ตัดพฤหัสบ่ให้โกน
อืม
นี่
ศุกร์ก็ตัดบ่ได้อีก
นี่
มื้อวันเสาร์ใส่เลยอยู่บน
อืม
สำนักสงฆ์พลพระเบิ่งอาจารย์มาเออหลวงปู่มาแล้วเหมือนพระอาจารย์
โอ้ อ่า ถึงถึงเวลาที่ได้ตัดแล้วบ่
ตัดเด้อ
เอาไปแปลงโสมใหม่แล้วพี่น้อง
อืม
แบบสไตล์หมอปลาเลยแหละ
ว้า
อืม
เอาอีหลี ถ้าเบิ้งเบิ้งไป
อ่า
อืมอ้าวบาดนี้ครับเอาสมกับการรอคอยนะครับเนาะ
บัดบัดนี้
เออ
บัดวันนี้ที่ย้อนเด้อ
ชั่วโมงกว่าๆกับสองชั่วโมงนะครับผม
เดี๋ยว
อืม
ที่ย้อน
อืม
ที่เฮาเอาไปแล้วที่
อืม
นิมิตไปแล้วออกมาแล้ว
อืม
มันก็บ่โกงครับ
อืม
หลวงปู่มาแล้ว เนี่ยหลวงปู่มาเอามาให้ตัวนี้พอสิจักสิส่งให้ไผได้นี่เก้าเก้าเก้าห้า
อืม อืมอ่าเขียนเขียน
อืม
อืม
แบตจะหมดแล้ว
เอา
อืม
เอาพี่น้องรอติดตามไปดิ
ครับผมเอา
บ่
อืม
ฮะ
ที่
อืมเอา
ที่เอาตัวนี้ให้เบิ่ง
อืม
เบิ่งแล้วก็ให้แอดมิน แล้วก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นว่ามันสิเป็นไรซีซีให้ตัวไหนไปผู้เพิ่นมากระซิบเดียวนี่
เออครับผมเอา
ว้าว โอ้
คือสีย้อน
มากระซิบแล้วครับ
ยมันกระซิบแล้วพี่น้อง
ครับผมอืม
คือสีย้อนย้อน
ย่านได้อีก
ย้อนไอ้ศูนย์หกสามน่ะจะเอาหกสามมาคืนนี้แล้วเขาจะมาซี่ตัวนี้
โอ้ โอ
งวดที่มา
้ ครับเอาครับผม
อ้าวพี่น้อง
มันคนละอย่างนะกับที่เขาทำมัน
อ่า อ่าคนละ
อืม
อันนั้นมัน
แบบคนละแบบ
อืม
เต็มอยู่ครับดีอยู่ครับ
อ่า
อืม
ผลไม้รากไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเต็มหมดแต
อืม
อืม่
แต่มันมีแต่
อืม
แต่บ่สมบูรณ์
อ่า
อืม
บัดนี้ จากนี้ไป
อืม
มือใดนั่น
อืม
ชุบนี่เปลี่ยนแปลงหมดบ่อุ้มอยู่อย่างสิ
อืมอืม
อืมครับ
เอามีพายกระซิบพี่น้อง
ซ้ำโจรหนีตาย
ครับอืม
มีพายกระซิบพี่น้องมีคนมากระซิบแล้วว่าสั่น
ครับอืม
แต่ว่าจะ
คือว่าเลขนี่เป็นกระซิบเลขกระซิบครับที่ครับ
อืม อืม
อ่ามีผู้มากระซิบเรียบร้อยแล้วว่าซั่นว่าเพิ่นสิบอก
เอาบ่เพียงใด
อืม
กันจะเนาจะไม่เฮ็ดหยัง
อืม
ซุ่มยัวยัวซุ่มอยู่นำถนนหนทางเป็นร้อยๆ
อืม อืม
ถ้ากินส่วนบุญผู้มีบุญ
อืม
โยนให้กินอยู่นี่
ครับ
อืม
อ่าครับ
นั่น เอาที่ถอดออกมา หน้าซีหลังซี คือ เจ็ดเก้าสามเจ็ด นี่นะ เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ตัวหน้า ตัวหลัง เอาซี่โตคือสามสามหนึ่งเก้า สาม สาม หนึ่ง เก้าอืม เนี่ย สามสามหนึ่งเก้า บัดนี้ บัดเฮาไป เฮ็ดพิธีตัวนั้นแล้ว อันนี้ลูกลูกเทพเพิ่นให้
อืม
เด่น เนี่ย เก้าเก้า นี่นะ ที่มันออกมานี่ผัด สามสามสาม เอา สามนี่ สามพลัง เก้า สอง เจ็ด อืมเจ็ดบ่มา
อืม
ปกติแล้ว โตเจ็ดนี่ โอ้แม่นเด้เนาะ ที่ผมบอกมาหายไปว่า อันเก้านี่เก้าซี่นะมันจะขึ้นมาอยู่บน
อืม
เออ ผัดว่าหูจักว่ามันจะออกเก้าหา นี่นะ เจ็ดนี่บ่มีสิทธิ์มีพลังขันมากกับมาเป็นจังซี่ มาเป็น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าจังสี่ นะ บาดนี้มาเบิ่งอันนี้ออกมาแล้วนี่คือ สี่สาม กับ กับเก้าห้า เนาะนี่สามเก้าห้า เบิ่งดู เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า เลขล่างออกออกสี่สาม อืม สาม เก้าห้า นั่น อันนี้ออกมาแล้ว สี่สามกับเก้าห้า บัดนี้ตัวนี้บัดเอา สิบหกมีนา
อืมเอาพี่น้อง
หนึ่งมีนา
เออโอ้หนึ่งมีนาวะ
อืม
โอ้อันวังหนึ่งนี่สิบหกกุมภาเนาะ
อืม
อืม
เอาตัวที่ครับ ตัวนี้นะ จะซี่ให้บัน
อืม
สี่สี่สี่ สี่ สาม บาทนี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่ง ขันมาลักษณะสี่ สามกับหนึ่ง แปดกับหนึ่ง ขันมาลักษณะสี่ กะสิมีตัวไทยนี่ เป็นตัวเดินตัววิ่งเลย ขันมาจังซี่นะ อ้าว อืม หก นี่ หกเด่นเลย อ้าว หกสามหกสี่หกแปด
อืม อ้าวได้มาแล้วพี่น้อง
เอาครับ
ครับ
โอ้
ไปจัดไว้เลยลอตเตอรี่นะ
ได้มาแล้วครับพี่ครับผม
อืม
ท้ายสองตัว
อืม
ว้าว้าว้า
หกสามหกสี่หกแปด
เท่านี้ครับ
อืม
อืม
ขันมาลักษณะซี่นี่ หกนี่บ่พลาดเลย
อืม
อืม
ที่ผ่านผ่านมา
ครับ
อืม
บัดนี้ก็ค่อยถ้าเบิ่งมือนั่น
อืม
แคปหน้าจอครับพี่ครับผม
บ่รู้ว่า เขาจะได้ มือใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่
อืม
คันแม่นแบตเตอรี่ก็ซ้ำแบตเตอรี่แอดมินละผู้ค้าก็ได้
ครับผม
อืม
อ่อนทันที
เพราะว่าโอ้ยออนไลน์ออนไลน์เบิ่งแน่เบิ่งสภาพรถเนาะ
อ่าอ่าแคปหน้าจอ
ตั้งแต่ปีใหม่มานี่
อ่าหลังจากเขารอคอยมานานครับพี่ครับผม
ตั้งแต่ตุลามา แต่ตุลามานี่
หกสามหกสี่หกแปด
จนบ่มีจนบ่มีแนวสิเสีย
ครับผมอืมมา
เหลือแต่ชีวิตสิเสีย
เอามาห
ครับผมั
นมาหันหน้ามา
อ่า
อ่านี่
หันหน้ามาฟังพี่บาดเลย
อืม
เอา
บ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้า
อืมอืม
อ่าจะได้เห็นกันชัด
นี่นะ
จะได้เห็นกันชัดๆป่านนี้
อัน อันที่
อืม
อันที่เขาออกมาว่างหันนี่
ๆอืม
อืม
แค่จังไหนค่อยสิให้แอดมินได้เห็นเป็นโตความคิดความหมายน่ะ
อืม เออ
อืม
เรื่องของเรื่อง
เอาชูชูชูครับฝั่งนี้ฝั่งเอาเอาประมวลอ่ะเอาโตนี้แหละ
เอา เออ
เอามาเลยงวดนี้ต่องวด
อืมต่องวด
อืมต่องวดเลยพี่น้อง
ครับผม อืม
อืม
วิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือหก จักสีอยู่บนอยู่ล่าง
อืม
อืม
มีสามคู่เน้นเน้น
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ หกสามหกสี่หกแปดนี่
อืม
เจอลอตเตอรี่หยิบไว้เลย
เจอที่ไหน
อืม
ยกเขาที่นั่น
อืม เจอที่ไหนเอาเบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ
เบื้องต้นได้พี่น้อง อ่า
อย่า
ครับผม อืม
บ่จำเป็นอย่าไปซื้อเจ้ามือ
โอ้ครับผม
เออ
ซื้อให้รัฐบาลทุกกฎ
เออเออ ครับผม
เออ อ่า
สามหางไปก่อน ระหว่างสี่กับหกครับพี่ครับ
แต่แต่วิ่งนะตัวเดียวนี่
วิ่ง
หก
วิ่งหกตัวเดียว
เพราะว่าเพิ่น
อืมกระซิบครับ
อืม
อืม
ทางแห้ง
อ่ากระซิบแห้ง
โอ้
นะครับเนาะ
ค่อยเบิ่ง
อืม
อ่า
ครับ
ว่าจะเจ๋งบ่เจ๋งจริงบ่จริง
อ่า
บ่รู้
อืม
ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน
แต่เจี๊ยบถามว่า
อืม
ผู้เฮ็ดมักหม่องใดมักบ่เป็นคือว่านั่น้
โอ
อ๋อผู้เฮ็ดนี่บ่มักบ่มัก
อ่า
อืมครับ
แต่ว่าสามารถที่จะ
อืมอันนี้อันนี้อันนี้คือเบื้องต้นไปก่อน
เฮ็ดให้ลูกให้เต้าถือ ครับ
นะครับเนาะเพราะว่า
อันนี้คือว่ามัน
เอ่อ ใกล้ๆจักหน่อยค่อยสิมานั่งเอาอีกทีนึง
จักสิใกล้สิไดเพราะว่ามันมีเวลาด่วนสิไปอยู่
เออ โอ้
แต่ว่าไปฮอดมื้อนี่เราก็สิเอาพวก
ครับผม
เพชรพวกพลอยพวกหยังมาร่วมกันแล้ว
โธ
ยก
่
หลวงปู่สิว่าให้น้ำมือนี่แต่ว่าบ่ให้มา
ครับ โอ้ครับผม
หลวงปู่ผู้คุ้มนี่
อืม
ผู้ผู้สวดผู้ยัดผู้
ครับผมอ้าวแคปหน้าจอไว้ครับยูซีครับผม
อืม
ก็คือ
อืม
มี
อืม
หกสาม
ครับ
แต่พอ
หกสาม
พอแต่ไว้ก็จำคำว่าผมไว้นะว่า
ครับ
หกนี่สิมีบ่
อืม
ในบนในล่าง
โอ้
งวดที่มัน
โอ้สิมีทั้งบนทั้งล่าง
บ่แม่น
เออ
คือหกตัวเดียวนี่
โอ้สีมาอาจสีมาบนว่าล่างก็ได้
บ่รู้แต่ว่า ผมรับประกันเลยว่าหกนี่ต้องมีคันเพิ่นได้จังเสีย
โอ้ ครับเพราะว่าคนกระซิบดังแล้ว
อืม
อืมครับผม
ผมถามว่า
อืม เห็นแขนครับ
ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แค่นั้น ไม่เชื่อก็ผ่านไป
อืมครับผมอืม
เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจัดชัดเจนแล้วเนาะหก
ครับผม
ก็จังว่า
สามหกสี่หกห้า
เที่ยว
มาเอาวันนี้กันกระดาษวันนี้กัน
เอาเอาเลยฉีกเอาเลย
บ่
เอา
เอาพี่น้องเห็นกันวะอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
อืม เออเอา
อืม เอา
ใกล้ๆจ่อๆ
เอา
อืม
แต่ว่า
ตัวสีแดง อาจจะเห็นไม่ชัดเด้อ
แต่ว่า งวดที่มานี่
อ่า
เมื่อใดก็ตามคัน ภายในอาทิตย์ที่มานี่ก็คืออาทิตย์ที่มา
เออ
เพราะว่าผมก็จะไปทำไปผู้น้ำปูคือกัน
อืม
ตามนั้นครับผมเนาะ
ครับผม
เพราะว่าทางอื่นเพิ่นก็สร้างหลายคือกัน
ขอให้เฮงๆปังๆ
อืมครับผม
เดี๋ยวนี้
ครับผ
ที่ผมบอกไปนี่บ่แม่นว่าผม
ม